True Move H สี่ จี รายแรกด้วยความมุ่งมั่นกับเครือข่ายไร้สายความเร็วสูงที่เร็วที่สุดตามสัญญา และเป็นผู้นำเครือข่าย สาม จี Plus ที่ดีที่สุดและใหญ่ที่สุดในไทย ขอชวนคุณมาสัมผัสประสบการณ์ แรงเร็วที่เหนือกว่าไปด้วยกัน ในปัจจุบันคลื่นความถี่ยอดนิยมมี สอง แบบคือ คลื่นความถี่ แปดร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ เป็นคลื่นความถี่ที่ทะลุทะลวงสูง ครอบคลุมพื้นที่ได้มาก ซึ่งเป็นที่นิยมในทวีปอเมริกาเหนือ ทวีปอเมริกาใต้ ทวีปออสเตรเลีย ทวีปยุโรปบางประเทศ ทวีปเอเชีย เช่น เกาหลี และญี่ปุ่น อีกคลื่นคือคลื่นความถี่ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งเหมาะกับบริเวณที่มีประชากรหนาแน่น และมีสภาพภูมิศาสตร์ที่ไม่ใหญ่นัก โดยส่วนใหญ่ใช้ในประเทศแถบทวีปยุโรป และทวีปเอเชียบางประเทศ การที่ True Move H มีทั้งคลื่นความถี่ แปดร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ และ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ด้วยความครอบคลุมของคลื่นความถี่ แปดร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ และบริเวณที่มีประชากรหนาแน่น โดยใช้คลื่นความถี่ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ มาช่วยเสริม ทำให้ผู้ใช้บริการสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ภายใต้โครงข่ายของ True Move H ได้อย่างดีที่สุด เร็วที่สุด และครอบคลุมมากที่สุด แต่จะสัมผัสประสบการณ์เร็วแรงแบบ สาม จี ได้ก็ต้องเลือก device หรืออุปกรณ์สื่อสารที่รองรับทั้งคลื่นความถี่ แปดร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ และ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ เพื่อการใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ดังนั้น เครื่องของท่านที่รองรับทั้งคลื่นความถี่ แปดร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ และ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ ก็จะสามารถเดินทางไปใช้งานในต่างประเทศได้ทั่วโลก โดยไม่ต้องเปลี่ยนเครื่อง และวันนี้ True Move H เป็นผู้ให้บริการ สี่ จี รายแรกที่ใช้ได้จริง หลายคนคงสงสัยว่า สี่ จี คืออะไร และดีกว่ายังไงใช่ไหมครับ สี่ จี เป็นเทคโนโลยีล่าสุดที่เกิดจากการพัฒนา Long Term Evolution หรือ แอล ที อี บนคลื่นความถี่ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ เพื่อเพิ่มความสามารถในการรับส่งข้อมูลให้สูงขึ้น จะใช้งาน Data ที่ต้องการ speed สูงรับส่งข้อมูลขนาดใหญ่ หรือข้อมูลมัลติมีเดียที่มีความละเอียดมาก ก็ทำได้ง่ายสุดๆครับ เมื่อเทียบกันแล้ว สี่ จี เร็วกว่า สาม จี สามถึงห้า เท่า มาดูตัวอย่างง่ายๆกันครับ เช่น การดาวน์โหลดหนัง ดี วี ดี หนึ่งแผ่น สาม จี ใช้เวลา สิบห้า นาที สิบหก วินาที ส่วน สี่ จี ใช้เวลาเพียง หก นาที สิบห้า วินาที หรือจะเป็นการดาวน์โหลดไฟล์ภาพขนาดใหญ่ สาม จี ใช้เวลา หนึ่ง นาที ส่วน สี่ จี ใช้เวลาเพียง สี่ วินาที หรือกระทั่งไฟล์ใหญ่มาก อย่างหนัง Blu-ray หนึ่งแผ่น สาม จี จะใช้เวลาถึง หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบเอ็ด วินาที ในขณะที่ สี่จี ใช้เวลาเพียง หก นาที สิบห้า วินาที
ไม่ใช่แค่ความเร็ว แต่เป็นความเร็วที่ทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ เพราะ สี่จี จาก True Move H จะยิ่งช่วยเสริมศักยภาพของเครือข่าย สามจี ให้แข็งแกร่งขึ้น และเป็นประโยชน์ต่อชาวไทยทุกสาขาอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นวงการแพทย์ที่สามารถผ่าตัดและรักษาผู้ป่วยในพื้นที่ห่างไกลได้รวดเร็วขึ้น ด้วยวิดีโอแชท หรือวงการเกษตรที่เกษตรกรยุคใหม่จะสามารถเช็คอุณหภูมิทั้งปัจจุบันและล่วงหน้าได้ทันที อยากทราบราคากลางของผลิตผล หรือเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆทั่วโลกเพื่อนำมาปรับใช้ในการเพาะปลูกก็ทำได้ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ รวมถึงวงการการศึกษาที่ สามจี เคยทำให้ทุกที่ทั่วไทยกลายเป็นห้องเรียนออนไลน์สำหรับทุกคน แต่วันนี้ สี่จี จะต่อยอดให้ห้องเรียนเหล่านั้นเชื่อมต่อความรู้ถึงกันได้อย่างกว้างไกลและทันใจยิ่งขึ้น ความมุ่งมั่นพัฒนาเครือข่ายอย่างต่อเนื่องของ True Move H ทำให้วันนี้คุณสามารถสนุกบนเครือข่าย สี่จี ได้แล้วในกรุงเทพสำหรับพื้นที่ให้บริการช่วงแรก และอีก สองพัน สถานีฐานทั่ว สิบห้า หัวเมืองหลักภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ทั้งนี้คุณต้องมีเครื่อง สี่จี แอล ที อี บนคลื่นความถี่ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ จึงจะสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าลืมนำเครื่องของคุณไปอัปเกรดระบบปฏิบัติการซะก่อน ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมูฟ ขีด เอช ดอท คอม หรือสอบถามที่ True Shop ทุกสาขาครับ
นอกจากนี้ ถ้าหากต้องเดินทางไปต่างประเทศก็มั่นใจได้ เพราะ True Move H คือผู้ให้บริการ สามจี Roaming ที่มีเครือข่ายที่ครอบคลุมมากที่สุด ด้วยพันธมิตรระดับโลกกว่า สองร้อยสิบหก ประเทศ เช่น Vodafone จากยุโรป Conexus จากเอเชีย และ เอ็น ที ที Docomo จากญี่ปุ่น ให้คุณใช้บริการโรมมิ่งได้ทุกทวีป ในอัตราราคาสุดพิเศษ โดยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์บริการลูกค้า True Move H หนึ่งสามสามหนึ่ง โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาเครือข่ายอย่างไม่หยุดยั้ง True Move H จึงพร้อมที่จะก้าวต่อไปในฐานะผู้นำบนเครือข่าย สามจี Plus ที่ดีที่สุดและใหญ่ที่สุดในไทย และยังเป็นรายแรกในประเทศที่ให้บริการ สี่จี เครือข่ายไร้สายความเร็วสูงที่เร็วที่สุด ตามสัญญา
ชีวิตอิสระ ชีวิต True Move H